สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ ใครยังไม่นอน มาช่วย Pa ya คัดบลูเบอร์รี่เลย มีใครเข้ามาไหม บลูเบอร์รี่เก็บมาตั้งแต่อาทิตย์ที่แล้ว ตั้งไว้ข้างนอก เพราะว่าอากาศมันเย็นแล้วนะจ๊ะ ใครเข้ามาทัก Pa ya หน่อยนะจ๊ะ เดี๋ยว Pa ya จะมีเรื่องมาเล่าสู่ฟัง ตอนนี้เนาะตามข่าวแทบไม่ทันเนาะ ข่าวไมค์กับซาร่าเหรอ <laughs> แล้วอุ้ย ดู ถังนึงเลยอ่ะ Pa ya ยังไม่ได้คัด คัดซะหน่อย เสียดายไปเก็บมาแล้ว คัดไว้กินเองจ้ะ นี่บลูเบอร์รี่ ใครเข้ามาแล้วทักด้วยนะจ๊ะ Pa ya ก็ไม่เคยไปเข้าไปไลฟ์แต่ของเพื่อนๆเนาะ ก็ไม่เคยเข้าไปในกลุ่มอะไรเงี้ย มีเพื่อน <laughs> ไลฟ์ด้วยกันอย่างเงี้ยเนาะ อยากมีเหมือนกันนะจ๊ะ นอนกันหมดแล้วมั้ง กี่ทุ่มแล้วเนี่ยเมืองไทย จะมีคนเข้ามาไหมเอ่ย กี่ทุ่มแล้วอ่ะดูสิ โอ้ย ทุ่มครึ่งแล้วอ่ะ ทุ่มครึ่ง สองทุ่มครึ่ง สามทุ่มครึ่ง สี่ทุ่มครึ่ง หลับกันหมดแล้วมั้ง แต่พรุ่งนี้วันหยุดไง วันเสาร์ Pa ya ก็เลยมาช้าเนาะ พอดีติดภารกิจนิดนึง แล้วก็เลยนี่เลย มาไลฟ์ให้ฟัง <laughs> ยังไม่มีคนเข้ามาเลยสงสัยหลับกันหมดแล้ว Pa ya กินอย่างนี้แหละ ยายแม่ Pa ya บอกว่า ทำไมบอกเอาไปล้างก่อน ก่อนสิกินนะ <laughs> อร่อยอ่ะ มันหวาน รอก่อนเนาะ รอคนเข้ามาก่อน ยังไม่มีใครเข้ามาติดกับดักเลย จะมาดูว่าระหว่างไมค์ซาร่ากับศรรามใครจะชนะ พอดีช่วงนี้ Pa ya ว่าจะ <coughs> คุยเกี่ยวกับเรื่อง ที่ผู้หญิงที่แต่งงานเข้ามาเนาะ หลายเคสเลย น้อง A น้อง B นะ เขาก็มาด้วยวีซ่าแต่งงานนี่แหละจ้ะ พร้อมลูกติดนะ จากเมืองไทย <coughs> ก็ศึกษาดูใจกันยังไม่ดีอะเนาะ เหมือนคลิปที่ Pa ya บอกอะ ต้องไปอยู่บ้านพักฉุกเฉินอะ นั่นแหละ อ๋อ ไม่มีคนมาเลย <laughs> พูดอยู่คนเดียวลุงมองแล้วเนี่ย <laughs> โอ้ยมันดึกแล้วอะเนาะ เสียใจจัง ที่เมืองไทยก็จะตี 1แล้วอะ